สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันกับรายวิชาสังคมศึกษา 2 นะครับสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 คุณครูชื่อคุณครู Autthaphon Yatakhot นะครับ เป็นคุณครูจากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับรายวิชานะครับ สังคมศึกษา 2ที่เราจะต้องเรียนในภาคเรียนนี้ ก่อนอื่นนะครับ ตามหลักสูตรของสถานศึกษาของเรา ที่คุณครูได้พัฒนาแล้วก็วางรูปแบบเอาไว้นะครับ เราก็จะเรียนในสาระภูมิศาสตร์นะครับ ซึ่งในสาระภูมิศาสตร์นี้คุณครูได้แบ่งเนื้อหาออกเป็นทั้งหมด 6 หน่วยการเรียนรู้นะครับ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจออยู่ตรงนี้นะครับสำหรับแต่ละหน่วยการเรียนรู้นั้นเราจะเรียนอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละหน่วยกันเลยนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับในเรื่องของเครื่องมือทางด้านภูมิศาสตร์ โดยหลักๆแล้วเราก็จะเรียนอยู่ทั้งหมด 2 เรื่องนะครับ ก็คือในเรื่องของแผนที่และเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของโลก โดยหลักๆแล้วเราจะเรียนทั้งหมด 5 เรื่องนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านธรณีภาค อุทกภาค บรรยากาศภาค ชีวภาพนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพที่ส่งผลต่อมนุษย์นะครับ เอาเป็นว่าหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นี้ที่เราจะต้องเรียนเนื้อหาค่อนข้างที่จะหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการสิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับประชากรและการตั้งถิ่นฐาน โดยจะมีเรื่องย่อยทั้งหมด 4 เรื่องนะครับ ก็คือในเรื่องของประชากรโลกและประชากรไทย การเปลี่ยนแปลงของประชากรโลกและประชากรไทย การตั้งถิ่นฐานในเมืองแล้วก็ในชนบทนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือความเป็นเมืองการใช้ที่ดินในเมือง แล้วก็ปัญหาของเมืองนั่นเองนะครับ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้นี้เนาะก็จะเกี่ยวข้องกับนักเรียนโดยตรงค่อนข้างจะมากเลย เพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนของเรานะครับ ก็จะอาศัยอยู่ในเมืองกัน ไม่ว่าจะเป็นในเขตกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลนะครับ เท่าที่ครูสำรวจมาก็คือนักเรียนก็จะมีทั้งในเขตกรุงเทพแล้วก็จังหวัดสมุทรปราการนะครับสำหรับโรงเรียนของเราเป็นส่วนใหญ่สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจของมนุษย์นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 เรื่องหลักๆ ด้วยกันก็คือในเรื่องของเกษตรกรรมนะครับ อุตสาหกรรมการผลิตแล้วก็ การท่องเที่ยวและบริการ เอาเป็นว่าเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจหลักๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนหน่วยที่5นะครับจะเกี่ยวข้องกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้เราจะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะหนีพ้นจากเรื่องของพวกนี้ได้นะครับ เพราะว่าไม่ว่านักเรียนจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ก็ล้วนกับ ว่าจะเจอกับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป สิ่งหนึ่งที่จะมาเยือนเราบ่อยๆ ก็คือในเรื่องของภัยพิบัตินะครับ โดยจะมี 4 เรื่องหลักๆ เช่นกัน ก็คือภัยพิบัติทางธรรมชาติเกี่ยวกับธรณีภาค อันที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติเกี่ยวกับบรรยากาศภาค อุทกภาค และเรื่องสุดท้ายก็คือในเรื่องของชีวภาคนั่นเองนะครับ ส่วนหน่วยการเรียนรู้ที่6นะครับ เมื่อเราได้อยู่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ได้ใช้ประโยชน์เกี่ยวกับทรัพยากรนะครับ เพื่อที่จะมาอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของเรา เราจะต้องรู้จักการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะฉะนั้นในหน่วยที่ 6 นี้เราจะมาดูวิธีการหรือว่ามาค้นหาวิธีการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ กับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกับการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ โดยหลักๆแล้วประเทศของเราไม่ว่า จะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือว่าเอกชนนะครับ ในปัจจุบันนี้เราก็จะมีการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความร่วมมือร่วมใจของประชากรภายในประเทศนั่นเองนะครับ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นกับการใช้ทรัพยากรนะครับในโลกใบนี้ อันที่2นะครับก็คือมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม เรามีวิธีการป้องกันยังไงในปัจจุบันนี้นะครับ เราก็จะมาหาวิธีการเสริมต่อไปอีกนะครับ และทีนี้เรื่องที่3นะครับจะเป็นในเรื่องของกฎหมายและนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของไทย อย่างที่ครูบอกไปว่าประเทศของเรานั้นพยายามที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมมาตั้งนานแล้วนะครับ เราก็จะมีกฎหมายเกี่ยวกับการดูแลสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะให้คนในประเทศนี้ร่วมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ ต่อมาบทบาทขององค์กรและการประสานความร่วมมือในประเทศและต่างประเทศ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราไม่ได้ดูแลเฉพาะในประเทศของเรา ต่างประเทศก็ยังคอยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเหมือนกับที่เราได้ทำอยู่ และสุดท้ายก็คือการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ เราจะมีวิธีการจัดการยังไง ให้สิ่งแวดล้อมของเรานั้นมีสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับ มีทรัพยากรที่เหลือใช้ได้นานขึ้นนั่นเองครับสำหรับในคาบนี้นะครับ คุณครูก็ ได้แนะนำรายวิชาเกี่ยวกับโครงสร้างทางด้านเนื้อหาให้กับนักเรียนนะครับ พอที่จะได้รู้คร่าวๆว่าในรายวิชาสังคมศึกษา 2 นี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับสำหรับในภาคเรียนนี้นะครับคุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะมีความสุขในการเรียนและชอบกับเนื้อหาที่เราได้เรียนกัน สวัสดีครับ